สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการวันวันของ Azur Lane part ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันหลังอัปเดตสักหน่อยละกันนะครับผมหลังจากที่มีการอัปเดตไปนะ ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการอัปเดตที่ใหญ่โตอะไรมากนะ พอที่เข้ามาในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เคยเข้ามาแล้วทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ทันทั้งนั้นเลยด้วยนะ ซึ่งไอ้ที่เข้ามาเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกละกันขึ้นมาพอดีเลยนะครับ อย่าเพิ่งหนี โอเค มันเป็นอีเวนต์ของซานดิเอโกจิ๋วนั่นเองนะครับผม ซึ่งชื่อนางเนี่ยจะถูกย่อๆว่า Little Sandy นั่นเองนะครับ ไอตัวอีเวนต์นี้เนี่ยเขาจะให้อ่าตัวของ Little Sandy มาเลยนะครับ พอเราเข้าท่าเรืออู่ต่อเรือเรามาเนี่ย ตัวของน้องก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันแรกเลย เราจะเขียนว่า เอ็น พี ซี นะครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องยังไม่ได้มาเป็นเรือของเราจริงๆนะครับ เป็นเหมือนเรือยืมมากกว่านะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันจะเขียนว่า เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องไปเล่นอีเวนต์ ให้มัน ได้ตัวน้องมาก่อนนั่นเองนะครับผม โดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปลง ด่านตั้งแต่ chapter สามเป็นต้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้ตัวของอ่าเป็นค่าความสัมพันธ์เนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามี Little Sandy อยู่ในตี้ด้วยเนี่ย ไอ้แต้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคูณสองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บตัวของแต้มความสัมพันธ์นี้ครบจนถึง หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะได้ตัวของ Little Sandy มาใช้แบบ จริงๆนั่นเองนะครับผม เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแค่ตัวเหมือนแบบตัวยืมมาก่อนนะครับ เออ หน้าตาไอ้แต้มความสัมพันธ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ไอ้ที่มันเป็นแบบ ยังไงไม่รู้อะให้ดูชัดๆไม่ได้นะครับ เนี่ยที่มันเป็นเหมือนรูปของน้องแหละนะครับ แล้วก็มีหัวใจอยู่ด้วยนะครับผม อารมณ์อีเวนต์น่ะ ถ้าเคยใครเคยผ่านมาแล้วก็น่าจะพอเข้าใจกันแหละ เพราะว่ามันก็จะมีอีเวนต์หนึ่งที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นตัวของ Enterprise จิ๋วกับ Renown จิ๋วอะ ก็เคยมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือตัวของอีเวนท์ที่ทำการเข้าถาวรมาแล้วนั่นเอง ก็คือตัวของอีเวนต์ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านว่ายังไงนะครับ Scherzo of Iron and Blood เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นอีเวนต์ของ บิสมาร์ค นั่นเองนะ ซึ่งก็ได้ทำการเข้าถาวรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวของพวกเรือในอีเวนต์นี้เนี่ยก็เข้าถาวรมาเช่นกันนะครับ มันขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ว่าแสดงว่าผมเคยผ่านอีเวนต์นี้มาเหรอวะเนี่ย What the fuck แล้ว <laughs> ทำไมกูไม่ได้บิสมาร์ควะเนี่ย ซึ่งเรือที่มันมีเข้ามาให้เราสุ่มแล้วก็เพิ่ม rate ในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีตัวของ บิสมาร์ค King George V ยู เก้าหก ยู เจ็ดสาม ยู ห้าห้าหก แล้วก็ ซี ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้ตั้งแต่เริ่มการอัปเดตจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ เรือเหล่านี้เนี่ยจะมากองกันอยู่ในตู้ Heavy นะครับ ก่อนที่จะ อ่า แยกย้ายไปตามตู้ของตัวเองนะ อย่างเช่นตัวของบิสมาร์กับคิงจอร์จก็น่าจะอยู่ในตู้ Heavy เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวของพวกเรือดำน้ำต่างๆเนี่ยก็น่าจะไปอยู่ในตู้ Special นั่นเองนะ ส่วนตัวของ ซี ยี่สิบหก เนี่ยรู้สึกว่าจะสามารถแลกได้ที่ร้านค้า Merit ด้วยนะครับ ก็คืออ่า ก็คือร้านค้าตัวนี้นะครับที่ มันจะสามารถได้ไอตัว Merit เนี่ยจากการ เล่น Exercise หรือจะเรียกว่าเป็น พี วี พี ก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยก็จะเข้ามาโผล่แบบนี้แหละเหมือนพวกอ่า Eldritch Sheffield Mill อะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่อันนี้คือมันยังไม่โผล่ขึ้นมาไง นอกจากนี้เนี่ยจะมีอีกสองลำด้วยนะครับ ซึ่งอีกสองลำที่เราสามารถเข้ามาแลกได้ที่ร้านค้า Merit เหมือน ซี ยี่สิบหก เนี่ยก็จะมีตัวของ ซี สามสิบหก นะครับ แล้วก็ น้อง Echo นะ ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับน้องอีกสองคนนะ เพราะว่า ซี ยี่สิบหก เนี่ยน่าจะเห็นกันที่หน้าตู้อีเวนต์ไปแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีสกิน limited ของตัวของ New Orleans นะครับ สามารถซื้อได้ในช่วงนี้นะ ก็จะอยู่ทั้งหมด หก วันนะครับ ก็น่าจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้นะครับผม ก็จะมี สกิน รีรันที่เข้ามาแบบถาวรแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองลำนะ ก็จะมี น้อง อู เก้าหก นะครับ แล้วก็ ซี ยี่สิบสาม เอ้ย ซี ยี่สิบหก นะครับผม แล้วก็ไอตัวของ Popularity Poll ที่เขาให้โหวตเรือกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่ final แล้วนะ ก็ มารอดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะที่ ติด top four อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีการอัปเดตเสียงพากย์ของไนซึนาเมตาแล้วนะครับผม พากย์โดยคุณชิโนดะมินามินะ หรือมินามิชิโนดะปะ แล้วตัว Chapter สิบสี่ นะครับรู้สึกว่าจะเพิ่ม Clearing Mode เข้ามาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครเคลียร์ตัวของ Chapter สิบสี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถ เข้าไปเล่นแบบ เสียน้ำมันแบบน้อยๆลงได้แล้วนะครับ เออ ใช่ใช่ใช่ผมเกือบลืมอันนี้ไปนะครับ อันนี้มันเป็น Black Friday Event Survey นะครับ เป็นอ่า เหมือนเขาให้เราทำแบบสอบถามนะครับ แล้วเราจะได้ของรางวัลมานะ ของรางวัลเนี่ยมันจะมีอ่าคิ้วสองก้อน แล้วก็มีอ่าที่เวลาเราลงด่านแล้วมันจะคูณสองทุกอย่างอะที่มันชื่อว่า High Efficiency Combat Logistic Plans อะไรเนี่ยนะครับ มันจะให้มาสามอันนะ ก็ อย่าลืม มาทำกันนะครับไอแบบสอบถามตัวนี้นะ ให้กดคำว่าไอแท็บเฮียตัวนี้เนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยววงเอาไว้ให้นะ แล้วมันก็จะเข้าไปอ่าในเว็บทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ไปกรอกกรอกกรอกไปนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้ของรางวัลมาเองนะครับ ซึ่งต้องกรอกแบบสอบถามก่อนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ของรางวัลนะครับ ตัวของรางวัลเนี่ยน่าจะ มาหลังวันที่ ยี่สิบแปดนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อืม ก็น่าจะประมาณนี้นี่แหละนะครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะไปสุ่ม นิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ สุ่มสักสิบครั้งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บคิวไว้เปิดอีเวนต์ท้ายเดือนนี้ด้วยนะครับ เพราะอีเวนต์ท้ายเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเรือ ยู อาร์ เข้านั่นเองนะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ใครบ้างนะครับ อยากได้บิสมาร์กนะ ส่วนตัวผมนะครับ ชอบบิสมาร์กนะ จริงๆ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องสุ่มตามผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเก็บคิวไว้รอเรือ ยู อาร์ ท้ายเดือนดีกว่านะ ไม่รู้ว่าเป็นเรืออะไรเหมือนกันนะครับ แล้วเรือ ยู อาร์ ลำ แล้วไออีเวนต์ท้ายเดือนนี้นะเป็นน่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายที่ผมได้เล่นแล้วแหละนะครับ ผมน่าจะต้องไปหาเกมอื่นเล่นแทนแล้วนะ ว่าเมมโทรศัพท์จะเต็มแล้วนะครับ
はじめまして。
อืม
君はこの
ดูทรงน่าจะเกลือนะเนี่ย
君はこの艦隊。
มาเต็มไปหมดเป็นซาโคล่า อืม บิสมาร์กไม่ออกจริงเหรอเนี่ย ไม่ก่อนอื่นเราต้องถามก่อนว่ามันจะไม่มีออก เอส อาร์ เอส อาร์ หกชั่วโมงว่ะ
指揮官。
บิสมาร์กมันกี่ชั่วโมงวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ สวยโลน
私はビスマルク。
มันมาจริงๆด้วย มาจริงๆด้วยครับ
結構ある。問題があれば私に聞いてくれ。
เฮ้ย กูเตนตาร์กมาเลยว่ะ กูเตนตาร์กนี่สวัสดีตอนเช้าหรือเปล่าหรืออะไร น่าจะสวัสดีเฉยๆมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ได้มาแล้ว น้องสาวนางผมก็ได้มาแล้วนะครับ ไอ้เทียพิสน่ะ เออ ได้มาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะ เพราะว่ามันสุ่มอันนี้ด้วยไง สุ่มทำ quest รายวันไปด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้า ถ้าเป็นแบบผู้เล่นท่านอื่นอ่ะ ก็เก็บคิวดองไว้รออีเวนต์ท้ายเดือนนี้ดีกว่านะครับ ไปรอ ยู อาร์ ดีกว่านะ อืม ที่ผมสุ่มเนี่ยไม่ใช่แล้วหรอกว่าผมมีคิวเก็บอยู่ประมาณ สี่ร้อย ไง แล้วตัวของ ยู อาร์ มัน มันน่าจะมีการันตีตอนสุ่มครบ สองร้อย ครั้งมั้งใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย สี่ร้อย คิวเนี่ยน่าจะพอนะครับ แต่เงินผมเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอดูอัน ก็เดี๋ยวรอดูกันเองแล้วกันนะครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยไปก่อนละ บ๊ายบาย